ไปดูซอฟต์พาวเวอร์ที่จังหวัดสุโขทัยกันบ้างบอกเลยว่าถ้าใครเห็นหรือแม้กระทั่งต่างชาติเห็นต้องร้อง Amazing Thailand
โอ้โห
เพราะจะพาไปดูความยิ่งใหญ่นะคะของพิธีบวชนาคที่จังหวัดสุโขทัยเพราะไม่ธรรมดาค่ะกับงานแห่ช้างบวชนาคอยู่ที่อำเภอศรีสัชนาลัยค่ะ
อินเตอร์มาก
พี่เอกเป่าน้ำให้ด้วย เราไปลุ้นแม่ขันก่อน แม่ขัน เป็นยังไงเนาะ
ดูสิคะเห็นขบวนท้ายแถวนี่ยาวเลยเห็นไหมคะยิ่งใหญ่อลังการสมกับเป็นปีที่ 180 เขาจัดมา 180 ปีแล้วนะสำหรับประเพณีแห่ช้างบวชนาคอำเภอศรีสัชนาลัยประจำปี 2567 ค่ะนี่เป็นประเพณีสำคัญที่คนไทยพวนบ้านหาดเสี้ยวยึดถือปฏิบัติสืบทอดกันมานานนะคะซึ่งทันทีที่นายกอบจ.สุโขทัยประธานในพิธีลั่นฆ้องชัยเป้งอย่างนี้เนี่ยนะคะปล่อยขบวนช้างลงข้ามแม่น้ำยมประเพณีเลยค่ะเป็นไฮไลท์ของงานเลยที่ทั้งสวยงามสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้ชมไม่ว่าจะนักท่องเที่ยวคนไทยหรือคนต่างชาตินะคะหลายคนมารออยู่ที่บริเวณถนนศรีสัชนาลัยสวรรคโลกมีนักท่องเที่ยวมารอมากกว่า 1,000 คนสังเกตริ้วขบวนค่ะเขามีการตกแต่งตัวนาคสวมชฎาให้นาคมีกระจกติดสองข้างหูการแต่งกายก็จะใช้ผ้านุ่งผ้าม่วงผ้าไหมและสวมเสื้อกำมะหยี่สังเกตที่ตัวช้างก็ตกแต่งเหมือนกันนะช้าง17เชือกก็จะมีการเขียนสีสันตกแต่งอย่างสวยงามพร้อมขบวนนางรำประกอบวงดนตรีในขบวนแห่ค่ะสะท้อนให้เห็นสายสัมพันธ์ระหว่างพระพุทธศาสนาวิถีชีวิตและธรรมชาติโดยการใช้ช้างเป็นพาหนะสำคัญพาผู้ที่ประสงค์จะบวชแห่เป็นขบวนไปยังวัดเพื่อทำพิธีบรรพชาอุปสมบทนาคเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมานานชาวบ้านเชื่อกันว่าเขาโครงต้นเรื่องต้นของประเพณีเนี่ยมาจาก วรรณกรรมสำคัญนะคะก็คือเรื่องมหาเวสสันดรชาดกนั่นเองค่ะ
โอ้โหประเพณีเก่าแก่180 ปีแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
อ๋อ